มาดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของแฟนเก่ากับมือที่สามนะคะณขณะนี้นะตอนนี้ที่เราดูไพ่ความสัมพันธ์ของเขาสองคนเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบที่สองจะเป็นไพ่ใบสรุป ยังลุ่มหลงกันหมกมุ่นเอาจริงเอาจังกันสุดชีวิตนะคะ ภาพของเนี่ยในขอปิดนิดนึงนะคะ มันยังแบบครุ่นคิดหมกมุ่นแล้วเป็นภาพผู้หญิงอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็แปลว่าเหมือนผู้ชายอะก็จะคิด หมกมุ่นแล้วก็หลงผู้หญิงด้วยเรื่องของเสน่หานะคะ แล้วไพ่ใบที่สองเนี่ยมันก็เป็นไพ่ของการกระทบกระทั่งนะคะ ถ้าคนหนึ่งมีเสน่ห์และอีกคนนึงต้องแบบคอยครุ่นคิดคอยหึงคอยห่วงว่าแฟนฉันสวยแฟนฉันหล่อมันอยู่กับความคิดนี้ตลอดมันไม่มีความสุขใช่ไหมคะ ดังนั้นในการกระทบกระทั่งกันโดยแบบว่า ประจำวันเกิดขึ้นนะภาพของนักมวยที่ชกกระสอบทรายอ่ะมันต้องต่อยทุกวันใช่ไหมคะกว่าจะเป็นแชมป์ดังนั้น ในภาพนี้ความสัมพันธ์ของคนสองคนแล้วมันเป็นนักมวยกับกระสอบทรายอ่ะคุณว่ามันมีใครคนหนึ่งโดนซ้อมยังได้เลยนะแต่จะมองว่าไม่ถึงกับซ้อมหรอกนะคะ อ่านให้มัน smooth หน่อยก็คือเขาก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันไม่เว้นแต่ละวันก็อาจจะมีหยิกมีทุบมีอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันจะเอาความสุขมาจากตรงไหนล่ะอ่ะถ้างั้นเนี่ยแฟนเก่าเราคิดอยากจะเลิกบ้างไหมคิดอยากจะเลิกกับมือที่สามบ้างไหม ก็ยังไม่เลิกนะ ก็เขาก็มีอะไร ดีๆ มาให้กันเสมอถามว่าอยากเลิกไหมแล้ว สมมติว่าอีกคนนึงทำท่าอยากจะเลิกอะอีกคนนึงจะต้องพยายามแบบง้องอนเอาของที่อยากได้อะมาให้เช่น iPhone เช่นรถเบนซ์อย่างงู้นอย่าง